สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะครับผมนะอยู่กับ Dragon Raja ReRise นะครับ ก็เป็นแนว Collectible RPG นะครับนี่อ่ะไปดูด้านในกัน อันนี้เป็นโค้ด beta นะครับ ก็ถึง ยี่สิบ กว่า ยี่สิบเอ็ด นี้นะประมาณนี้เนาะไปลำดับแรกเลยก็ไปเนื้อเรื่องครับผมสำรวจไปแป๊บหนึ่งนะเขาให้มาเปิดกล่องเพื่อที่จะอันนี้ก่อนนะฮะ รอสักครู่อืมอืมขึ้นมาเลยก็แทนที่ครับมา น่าจะได้แล้วเป็นเรื่องนะครับ ข้ามก็ได้ครับ ไม่ไม่ดูก็ข้ามนะครับ ตัวเกมเป็นออโต้เลยนะครับ ก็คือว่ามันจะให้เราเลือกรู้ไอ้เนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ดแล้วกันเนาะด้านล่าง แล้วก็จะมีให้เลือกตรงนี้ปึ๊บ อ๋อ พื้นที่เงินไฟท่าไม่ถึงพอปุ๊บนี่กด skill ปั๊บ เห็นไหมฮะ แบบนั้นมอยยกตีไม่หนู เปลี่ยนธาตุมั่งนี่อะไรทำนองนี้แหละนะครับ บางบางอันก็ skip ข้างหน้าไปเลยนะ แบบถ้าพลังเราห่างกันเยอะจัดเนี่ยเขาคงน่าจะให้ skill ไปนั่นแหละ เอ้ย skip ไปนั่นแหละนะไปครับผมต่อเนื่องนี่ อ่ะภาพก็จะประมาณนี้แสงสีอลังการอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับ อืม มาเลยครับ
勝って当然よ。だって私は強いもの。
นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ต่อมานี่เป็น จัดทีมเนาะ นะครับก็เนี่ยมีอะไรก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับมันเอาไว้ใช้ skill อ่า รวมตัวละครด้วย นะต่อมาก็จะเป็นพวก อ่าดันต่างๆนะนี่คืออะไรก็ เนี่ยมันก็ไปรับ นะครับ กดตามๆตามมันจะไป จุดสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการนั่นเอง แม่รับมากดปุ๊บร้านลานประลองอะไรเงี้ยก็ ไปลองดูครับผม ตรงนี้ อ่ะฟังก์ชันฝึกซ้อมก็จะมีสนามประลอง เจอก็หวดสิครับ มา มาดิ
誓いは決して破られない。今こそ新たな
นี่เบาหวิว
覚悟英明。言霊きゅう。楽にして。目が回るのは普通のことです。
อืมเรียบร้อย
この蛇。
นะก็อ่ะประมาณนี้จะกึ่งกึ่งไอดอลก็ได้ไหมเพราะว่ามันกด skip แบบนี้เลยก็ได้นะครับชวัดเห็นไหม ชนะเลย อะไรอย่างนั้นสำหรับคนขี้เกียจดูนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ก็จะมี อื่นๆเยอะแยะมากมายนะไปลองกันเอง
最初の頃はホームシックになったよ。
นะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็นหมดเรื่องเนาะ
最初の頃はホームシックになったよ。でも執行部に入って飛行機で飛び回っているうちに慣れたかな。
อ่ะกาชาปองเกมนี้เลยแล้วกัน มีอยู่ยี่สิบ ไปครับผมเปิดดูกาชาปองเกมนี้ดิ เอาการ์ดมาวับ อ้าว นี่ เฮ้ย มันต้องมีแล้วสี่ห้าดาวเนี่ย เป็นไงอลังการงานสร้างนะฮะ ไม่ได้มาเล่นๆแม่ม่วงหมดเลยอ่ะ ไม่มีใครสีเด่นมาเลยเหรอ
矢吹さくらと申します。
セル学院錬金。
獅子心会副会長のスーツシューです。先輩。
อืมบิวเลย เฮ้ยมันต้องงี้ดีวะ เอ เอส อาร์ มาครับ
ごじゅうねん、下天の血を比べれば。
แน่แต่มันเป็นตัวพวกนี้ซะอย่างนั้น โอเค
アキと一緒に学校に戻ってきたんだけど、
อืมอ่ะ
なんだか
ต่อมาด้านนี้แล้วกัน
複雑な気分だよ。
มีร้านค้านะครับ ดูไปแล้วเนาะ รับฟรีได้อะไรเงี้ย
サボりたいのかい？
มีอะไร ตังตังใช่ไหม
最初の頃はホームシックになったよ。
<laughs> มั่วไปหมด โอเค ความสำเร็จครับ หรือ achievement ก็ประมาณนี้นะครับ เบาๆ สบายๆเนาะ
アキと一緒に学校に戻ってきたんだけど。
สนุกนี่คืออะไร โอเค
サボりたいのかい？ついておいで。いい場所を知ってるんだ。俺がサボるなんて思わなかった。
ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นี่ก็จัดทีมด้านล่างเนาะ สามารถเลือกมาแทนที่ได้เลย อืม นี่ อ๋อไม่ใช่
執行部の助手専門員、坂戸亜紀です。執行部の助手専門員、坂戸亜紀です。よろしくお願いします。
あ、ちょっと待ってくれ。作戦服を着てくるから。もうろくじゅうねん以上も引退したじいさんだ。
นี่ลองสิวะ โอเค ก็ประมาณนี้จัดทีม
最初の頃はホームシックになったよ。
สนับสนุนก็ยังไม่รู้นี่คืออะไร
すごくいい感じだ。
เอาไปเรื่องก่อน ก็ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะประมาณนี้แล้วกัน อืม
最初の頃はホームシックになったよ。でも執行部に入って
ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับอ่ะดูหานี่ก่อน
飛行機で飛び回っている。
setting เมื่อกี้ดูไปยังวะ
サボりたいのか？ついておいで。いい場所を知ってるんだ。
อืม
俺がサボるなんて思わなかった。
ปึ๊บโปรไฟล์ แล้วก็นี่ ระบบเสียงครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ภาษาก็ประมาณนี้ ไม่มี มีที่ตั้งร้อยอ๋อ นี่นี่ เอฟเฟกต์ก็เราเป็นราบรื่นไปด้วยเหรอ สมบูรณ์แบบไปอย่างนั้น มีราบรื่นด้วยนะครับ อ่ะ ก็
最初の頃はホームシック。
ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วเนาะ
でも執行部に入って。
อันนี้ก็จะเป็นพวกตอนรางวัล
最初の頃はホームシックになったよ。でも執行部に入って。
กดไม่มี
最初の頃はホームシックになったよ。
気にかけてくれて
อ่ะโอเคก็เปลี่ยนได้นะ
どうもありがとう。
最
私、おね。
私は東京大学の音楽学科を卒業して忍者になった。
危険な場所に行くときには必ず私も一緒に行きます。
サボりたいのかい？ついてお
อืม
危険な場気にか危険
นี่
サボ
気に危険な
ก็
最初。
気にかけてくれてどうもありがとう。
ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อื
こっちの生活にももうすっかり慣れ
ม คฤหาสน์คืออะไร
言葉のも。
เปิดสักทีดีกว่ามาไหมไม่มาเว้ยเอสอาร์
拙者は富山正史と申し、カセル。
มาไหมปึ๊บมาหมดตูดนี่เองครับผมมีสี่ใบก็เปิดเลยเปิดดิ
これから私は君の仲間だ。
気にかけてくれてどうもありがとう。
ก็งงๆไปหมดแล้วลืม
こっちの生活にももうすっかり慣れた。
ว่า เหลืออะไรมั่งอ่ะประมาณนี้อันนี้เพิ่มเพื่อนครับผมนี่กดสมัครขอไปเลยก็ได้ถ้าใครแบบ
気にかけてくれて
ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ
どうもありがとう。
อ่าฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
こっちの生活にももうすっかり慣れたわ。言葉のも。
นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมไปละ
実。